คุณรุ่งเพชรแหลมสิงอาชีพนักร้องมีอาการเกี่ยวกับความดันไม่คงที่ความจําเสื่อมอ่อนเพลียแต่พอได้ใช้แอสตาเอ็กซ์เลือดก็สะอาดขึ้นความดันเป็นปกติสวัสดีครับทุกทกท,กท่านครับก่อนเอนกับผมรุ่งเพชรแหลมสิงต้องขอแนะนําตัวนิดน,นึงก่อนว่าผมคือรุ่งเพชรแหลมสิงห์นักร้องแผ่นเสียงทองคำพระธาน จากพระเจ้าอยู่หัวองค์ปัจจุบันเมื่อวันที่20วยกายนปี2514โด้วยเพลงฝนเดือน6ครับแล้วก็อีกหลายร้อยเพลงแล้วแต่วัฒนาความรักเจ้าขาโชครักไม่เดือนแลนยิ่งโจยิ่งสวยไอดินกินสาวพุงการบ้านานามมงท้นง้ายอแย่พันหนึ่งร้อยกว่าเพลงนะครับแล้วก็วันนี้ครับเป็นวันเขาเรียกว่าเอาวันเลิกงามยามดีดีกั ผมจะมาแนะนําให้ท่านรู้จักายาที่ผมได้รับประทานสักนิดหนึ่งสมัยก่อนนี้เมื่อประมาณสักสามเดือนครึ่งผมป่วยเนี่ยหมายถึงว่าเลือดก็น,น้อยความดันก็ต่ำเดี๋ยวสูงเดี๋ยวต่ำคนโทุมร่างกายยาก็นบากมากก็ เรออียกว่าหัวคิดความจําแล้วก็เสื่อมหมดพอหลังจากนั้นนะครับผมก็เห็นเขาเลยยินเลยยินเขาออกออกทีวีกันผมก็บอกอ่ะบอกกบแฟนให้ช่วยโจทช่วยจดยเลยสิอะไรเอสต้เอสอะจทให้ดีเนอะเดี๋ยวเดี๋ยวลืมเนอะวันนี้เละแล้วก็จาใบแม่นเลยแต่นี้ก็เตะเข้ามาผมรับประทานทั้งหมดเมท่าไหร่นะประมาณสักสามสี่ขวดได้สามสี่กระปุกเนี่ย พอเริ่มกระปุกแรกนะ่ะกระปุกแรกก็ประมาณตีว่าเดือนกันเลวกันเดือนแรกในดีขึ้นแล้วทันทีแล้วอเอ๊รู้สึกจะดีฮะเดินตอนเช้าได้อะไรอะไรพอเดือนที่สองยิ่งดีใหญ่พอเดอนที่สามวิ่งได้เลยเวลานี้ผมวิ่งได้เลยนะครับทุกผมวิ่งพื้นได้เลยนนเลยนี่ยเนี่ยแน่นอนสุดเลยอาการม่งพื้นก็ได้อาการปวดหัวปวดหลังเจ็บเอวอะไรไม่มีเลยสุขภาพดีแล้วก็ตามปกติผมจะ แบบว่าพอเนี้ยโอ้โหถ้าผมทําแบบนี้นะล้มแล้วล้มแล้วสมัยสมัยที่ผมยังไม่ได้ทานไอตัวนี้นะเอ็กซเอ็กซ์เนี่ยไม่ได้เรื่องเลยเละเละตุ่มเป๊ะความําก็เสื่อมใครพูดอะไรก็บางทีใครขอเพลงมาเราก็แฮะแฮ่จะตามปกติผมไม่อยากเรียกอาหารเสริมอยากเรียกยาดีกว่าลักจาได้สุดยอดเลยเพราะว่าผมเองพมผมก็เรียนพยาบาลจากพระมกุฎเน่แหละผมเรียนจากพระมกุฎเพราะปีศูนย์หกนะผมไปเรียนระบสิบลาแพทย์นะ อันนี้ไม่ต้องไปบอกว่าอาหารโพกอาหารเสริมบ,บอกยาได้เลยกล้าท้ากล้าพนันเลยถ้าใครไม่หายนะมาด่าลุงเพชรน,นี่ศูนย์แปดหนึ่งเก้าสามหนึ่งเจ็ดแปดสองเนี่ยแม่นอนที่สุดสามเดือนครับสามเดือนครึ่งท่นานทัวร์ที่สุดเลยแล้วก็โทรมาหาผมก็แล้วกันว่าทานแบบไหนยังไงยังไงอะไรแบบไหนยังไงนะผมกล้าท้ากล้าพนันแล้วก็เดือนแรกเริ่มดีเดือนที่สองดีพอเดือนที่สาม สามเดือนขึ้นไปหาพลตีชุมพลเนี่ยท่านเป็นท่านท่านเป็นหมอหัวใจท่านหมอโรคหัวใจโดยเฉพาะเลยท่านเก่งมากคนไข้ของท่านนะครับเช้าเย็นนี่ประมาณเจ็ดแปดร้อยคนะเช้าสามร้อยสี่ร้อยเย็นสี่ร้อยห้าร้อยท่านมีนอกเวลาด้วยท่านรักษานอกเวลาด้วยเพราะฉะนั้นท่านบอกว่าอลุงลุงลุงเพชรไปทานยาอะไรนะผมก็เอาให้ดันท่านดูเลยเนี่ยกล่องยังดูเลยเนี่ยท่านบอกโอโหสุดยอด ต่อไปมานานมาทีเดี๋ยวนี้ผมไปหาหมอท่านอาจารย์จุมพลน่ะพลตีจุมพลเนี่ยก่อ,อนนี้สามเดือนสามเดือนครึ่งไปหาท่ันทีเดี๋ยวนี้ท่านบอกปีหนึ่งไปแชคเทงทนเลาะไม่ก็มาแล้วเอายาผมน่ะทานได้นิดเดียวท่านบอกอนอนนอนให้หลับท่านสบายแล้วท่านให้ยานอนหลับมานิดหน่อยก่อนนี้ทานยาสองเม็ดยังไม่หลับเลย เดี๋ยวนี้นิดเดียวหลักนะสบายเออพี่น้องแฟนเพลงที่อยู่ทั้งบ้านนะครับทุกท่านทุกคนอ,อถ้าเป็นว่าลุงพี่ป้านาอาลุงอาตาปูพี่น้องถ้าใครเป็นหายใจไม่ออกเพียอ่อนเพียความดันสูงความดันต่ำอะไรตายที่ผมเป็นมันทุกโลกทุกโลกอ่ะ ตัวกรุณานึกถึงว่าเอสต้าเอสมันก็รุ่งเพชรแหลมริงบอกมาเนอแล้วก็จดเบอร์โทรศัพท์ผมไปกันด้วย0819331782ถ้าไม่ดีก็โทรมาด่ารุ่งเพชรแหลมสิงได้เลยผมกล้าท้านะครับอะเป็นอันว่าพี่น้องแฟนเพลงที่รักทุกท่านพี่ป้านะ้าอาลุงอาตาปูที่อยู่จะเป็นบ้านนอกในเมืองหรือจังหวัดไหนก็นแล้วแต่ ถ้าท่านทานไปแล้วท่านจะบอกโอ้โหอย่างรุงเพชแรแหลมสิงว่าแล้วเว้ยเฮ้ยแน่นอนที่สุดอ่าเพราะนั้นขอฝากบรรดาท่านผูมีเกียรติทุกท,กทกุท่านเดนินเอออย่าลืมเอสต้าเอสแล้วสุดยอดของเมืองไทยทั้งหมดผมให้ทั้งหมดอ่ะเจ็ดเจ็ดสิบปีเจ็ดสิบหกจังหวัดเ่อ่าถ้าใครเป็นนะ คุณนิพนอาชีพขับรถแท็กซี่ป่วยเป็นโรคสะเก็ดเงินอย่างรุนแรงโดยเป็นผื่นขึ้นทั้งตัวบางจุดก็เป็นสะเก็ดแข็งทําให้คันไปทั้งตัวแต่เมื่อได้ทดลองทานแอสตาเอ็ Star X สะเก็ดจากที่หนาๆก็บางลงอาการคันก็ลดน้อยลงจากเดิมมากครับผมชื่อนิพัฒน์พิมพานะครับมีอาชีพขับรถแท็กซี่นะครับป่วยเป็นโรคสะเก็ดเงินนะครับเป็นตั้งแต่ปีสองพัอ่อ ภูมิใจนะครับคือตรวจเลือดก็ไม่เจอเชื้อมันเป็นผื่นขึ้นทั้งตัวครับแต่บางบางบางจุดก็จะเป็นหนาเป็นเหมือนสะเก็ดครับเหมือนเก็ดปลาครับก็ไปตรวจทุกโรงพยาบาลแล้วทั้งเลือดก็ไม่มีเชื้อราแบคทีเรียไม่เป็นก็ภูมิใจยิ่งกุมยิ่งขึ้นครับทำให้ขับรถรับส่งผู้โดยสารนะมีแต่คนรังเกียจนะครับ เพราะว่ามันขึ้นขึ้นขึ้นมากมันขึ้นตามตัวครับตามตัวตามแขนศีษะครับศีษะก็ขึ้นตามริมศีษะนะครับมันจะขึ้นหนาๆแล้วก็ไปรักษาเกือบหลายที่แล้วครับก็ไม่ได้ผลอะไรเขามีเพื่อนบ้านแนะนำให้ผมกินเอ็กซาเอ็กครับกินแล้วหนึ่งเดือนแรกสเก็ตมันไม่มี เบาบางลงนะครับแล้วพอความอาการคันก็ลดลงมาประมาณสองเดือนก็ของใหม่ไม่มีขึ้นนะครับพวกสเก็ตต่างๆก็ไม่ขึ้นนะครับพอเข้าเดือนที่สามฟาร์มรู้สึกว่าสเก็ตเงินเริ่มเบาบางละจางลงไปเลยนะครับทำให้ผมดำเนินชีวิตขับรถแท็กซี่ได้โดยไม่ต้องวันวิตก,ก่อผู้โดยสารว่าจะหาว่าเอาโรคติดต่อมาให้ครับ แข็งแรงครับดีขึ้นครับเดิมทีขับได้แค่แปดชั่วโมงตอนนี้ก็ไปถึงสิบสองชั่วโมงได้แล้วครับผู้ใดที่ป่วยเป็นโรคสะเก็ดเงินนะครับหันมารับประทานเอ็กซ่าเอนะครับผมลองแล้วสามเดือนเห็นผลเลยครับอ,อ,อาการจะเบาบางและหายไปครับทำให้เราขับรถดำเดนินหน้าที่การงานของเราได้โดยที่ไม่วิตกกังวนครับ คุณยายหอมจวนป่วยเป็นโรคหัวใจเลือดไม่ดีไปหาหมอมาหลายที่ก็ไม่ดีขึ้นจนมีคนมาแนะนําให้ลองใช้แอสตาเอ็ผลปรากฏว่าสุขภาพดีขึ้นมากเจอนังหงอมจวนสีตั้งค่ะแล้วอยู่จังหวัดปากีนอำเภอกระดินอยู่บ้านมืงหลีค่ะเป็นโรคหัวใจเลือดไม่ดีแล้วจะไปผ่าเขาหมอเขา,าเอ้ยไม่ต้องผ่าเลือดไม่มี จะผ่าหมอก็ไม่ผ่าถ้าไม่ผ่าก็ตายบนเตียงเลยสิคะไม่ต้องผ่าอยู่ไปอย่างนี้ละค่ะก็เลยหมอให้เลือดไปสองถุงแล้วก็ให้เลือดไม่ดีขึ้นค่ะตัวซีดแล้วคนอื่นเขาก็แนะนําว่าเออยาตัวนี้มันดีนะก็เลยให้เขาเอามาให้มาให้ดูแล้วก็ทานไปนอนหลับก็นอนลึกค่ะถ้าระบายก็ระบายดีมันก็เดินไม่ได้ค่ะมันก็เดินไม่ได้มันก็เดิน ไม่ไม่สะดวกนะคะไม่เหมือนกินยาเพื่อนเพื่อนบ้านบ,านบอกเออกินยาตัวนี้นะมันดีนะเลยมาลองดูมาลองดูมันก็ได้ผลจริงๆก็เลยเอามาประจากินไปได้ปีหนึ่งปีสองจนเข้าแล้วคะ่ะเนี่ยอาการดีแต่ก่อนนี่ก็เดี๋ยวเป็นนั่นเป็นนี่บอกเอ,อ้มันเป็นโรคมะเร็งไม่เปล่ปาแล้วก็มาสองกล้องสองกล้องนะหมอบอกว่าไม่มีอะไรมีมีเลือดซีดมันเลือดจางอย่างเดียวคะ่ะ เดินไม่ได้มันปวดขามั่งอะไรมั่งมันไม่แข็งแรงในในร่างกายเนี่ยไม่สะดวกเลยค่ะเดินไม่ค่อยไหวเลยเดินก้าว้องก้าวมันก้าวหมดแรงแล้วกินอันนี้ก็ดีขึ้นว่าเออแข็งแรงเลือดก็มีที่แรกไปก็ได้ยี่สิบเอาไปที่สองกันยี่บเก้ายี่บแปดไปละผลเลือดหมอก็บอกเข้มข้นขึ้นแล้วค่ะก็กินไปเรื่อยๆคนอื่นก็แนะนําให้คนอื่นกินเขาบอกมันแพงแพงเขาก็เลยไม่กินคนอื่นเขากินอยู่ก็มีเหมือนกัน เลยบอกโอ้ยเสื้อผ้าแพงมันกด็ดีมียี่ห้อก็กรดีก็เล่าให้เขาฟังบอกผ้ามียี่ห้อมันใส่ได้นานถ้ามันี้มันก็ไม่นานนันี้ยาดีเขาทาไม่ให้ดีมันกินแล้วก็ได้ผลคนที่ป่วยเป็นโรคอ้โรคเก,กาต์อีกอย่างมันที่แรกก็เป็นอะไรเบาหวานเบาหวานความดันก็ตามมาหัวใจก็ตามมาไปทำบำรุงหัวใจเออก็บไม่ไม่สะดวกไม่ดีขึ้นนะพอมาแต่่านได้ยานี้ล้ว มันก็ดีขึ้นสะดัวขึ้นอะไรทุกอย่างได้ทุกอย่างเลือดผลเลือดก็จะดีจะไปผพาพาก็หมอก็บอกว่าโอ้ยอย่าไปผ่าตาผ่าก็ตายบนเตียงเลยล่ะไม่ต้องผ่าหมอก็บ่าฮะก็เลยทานยาตัวนี้เลยมันดีขึ้นเลือดก็ไม่ได้ให้อะไรก็ไม่ได้ให้แต่ก่อนเลือดให้ทุกเดือนก็มีไม่ได้ผลไม่มีเลือดเลยหน้าก็ตัวซีดตัวอะไรไปฮะหมอว่าดีขึ้นแล้วค่ะดีขึ้นบอกเพ่อทำอะไรมาก็ไม่บอกไม่บอกหมอกว่าหมอ ว่าเอาเลยไม่บอกหมอเอออยากให้คนทั้งบ้านไม่กินยาตัวนี้มันดีขึ้นนะใครก็ไม่ใช่ก็ลองดูลองดูว่ามันดีหรือไม่ดีลองกดลองตัวเองถึงจะรู้ว่าดีไม่ดีต้องลองตัวเองะคุณนัทชาเจ้าของธุรกิจกำลังเข้าสู่วัยทองวัยหมดประจําเดือนทําให้หงุนหิดง่ายนอนพักผ่อนได้ไม่เต็มที่เพราะเหงื่อซึมตลอดเวลา หนาวหนาวร้อนร้อนเหมือนเป็นไข้แต่พอได้ทานแอสตาเอ็กซแล้วอาการหงุดหงิดลดลงพักผ่อนได้เต็มที่มากขึ้นพี่ชื่อนัชชาค่ะพี่เริ่มเป็นใบทองนะคะพี่จะเริ่มหงุดหงิดจะมีเหงื่อออกตามร่างกายรู้สึกว่าตัวเองรู้สึกว่าหงุดหงิดง่ายอะไรง่ายเวลานอนก็หนาวหนาวร้อนๆบางครั้งร้อนบางครั้งหนาวนี่พี่ก็ปรึกษาเพื่อนว่าเอ๊ะพี่จะทำไงดีมีอาการเหนื่อยง่าย แล้วพี่ก็เหงื่อออกตามร่างกายผู้ผู้บ้บาบ้าหนาวร้อนร้อนเพราะรอบเดือนพี่เริ่มหมดไปประมาณสักห้าหกเดือนแล้วค่ะอารมณ์พี่จะปนแปลง่ายคือผู้ไปถูกหูปุ๊บพี่รู้สึกว่าอารมณ์เสียทําให้เราดําเนินชีวิตลาบ,บากเหมือนกันคือเราลงกับจิตใจเราไม่ได้ลงับอารมณ์คอนโทลตัวเองไม่ได้บางครั้งเราไม่รู้ตัวบางครั้งเราทรําแรงไปแป๊บเดียวเราก็เอ๊ะทำไมเราทำหนีไปได้ยังไงเราก็จะเกิดเอ๊ะเราเป็นอะไร พื่อนไปทําผมที่ร้านเสริมสวยอ่ะก็เลยบอกเพื่อนเอ๊เราเป็นไรไม่รู้พักนี้เราเป็นอย่างนี้เพื่อนบอกพี่เริ่มเป็นไวทยทองแล้วเพื่อนก็เลยบอกว่ามันมีอาหารเสริมมีตัวหนึ่งพี่ลองรับประทานดูซิว่าจะดีไหมเพราะว่าแม่เขาทานแล้วรู้สึกดีขึ้นชื่อว่าเอ็กซ่าเอ็กซ์แล้วทีน,นี้ปุ๊บพี่ก็บอกว่าพี่ทานมาหลายตัวแล้วนะพี่รู้สึกว่าจริงเหรออะไรเหรอพี่จะไปหาหมอก่อนหรือเปล่าหรือจะไปเช็คก,ก่อนหรือเปล่า พอพี่ไม่ต้องพี่ลองลองเริ่มดูก่อนก็ได้ต้องเริ่มทานนี่พี่พอทานไปประมาณสักอาทิตย์หนึ่งรู้สึกว่าพี่ดีขึ้นจากที่เหนือจะออกตอนกลางคืนเนี่ยเริ่มลดน้อยลงแล้วก็นอนได้ง่ายขึ้นหลับได้ยาวนานขึ้นไม่งั้นแปดเย้พี่ก็ตื่นละพอพี่หนาวๆวร้อนเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวแล้วอารมณ์พี่ก็ซอฟลงแล้วมันก็ค่อยๆดีขึ้นทางเสริมตันนั้นมันคืออะไรครับเอ็กซ์ตาเอ็กค่ะพี่เขาก็เลยจ่าเขาซื้อลองซิ ลองทานดูเสื้อเป็นไงพระสักอาทิตย์หนึ่งก็เริ่มรู้แล้วค่ะแล้วรู้สึกว่าผิวพรรณจะเริ่มดีขึ้นผิวพรรณที่เนี่ยจะเริ่มมีน้ํามีนวลขึ้นรู้สึกตัวเองก็ทานข้าวได้แล้วก็อารมณ์ก็ซอฟลงคือไม่หงุดหงิดง่ายและมันได้ค่อยปรับสภาพขึ้นเรื่อยๆค่ะที่อยากให้แนะนาถ้าคนเริ่มจะเป็นไวทยทองเนี่ยควรจะทานตัวนี้นะคะเพราะรู้สึกว่ามาได้ผลแล้วก็มีประโยชน์อีกคือแล้วทาให้ผิวพรรณเราด้วยได้ลหลายอย่าง ตอนนี้พี่รับทานมารู้สึกว่าจะสองอาทิตย์แล้วนะคะพี่ถึงเริ่มถึงกล้าร,รับประกันว่าตัวนี้ดีจริงๆค่ะเพราะพี่ทานมาหลายยี่ห้อแล้วอาหารเสริมเนี่ยแต่รู้สึกตัวนี้ทานแล้วดีขึ้นค่ะแน่นอนค่ะพี่ยังทานต่อไปเรื่อยๆค่ะเพราะตัวนี้ช่วยได้หลายอย่างคือได้เรื่องผิวพรรณด้วยแล้วก็กินอาหารได้อะไรได้คือใช้ชีวิตปกติธรรมดาได้คือไปไหนไม่หมหุนผิดแม่อะไรง่ายรอบประลมได้ง่ายขึ้นคือคงทานต่อไปเรื่อยๆค่ะ แล้วรา,าราคาขนาดนี้คือพี่ไม่ต้องไปเข้าหาหมอไปบ่อยพี่สามารถที่รับประทานได้ค่ะแนะนาคนทั้งบ้านอยากแนะนําคนทั้งบ้านนะคะถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยง่ายแล้วคุณมีร่างกายอ่อนเพลียหรือคุณมีอารมณ์หมูดหงิดวนแปลง่ายเนี่ยอยากให้รับประทานตัวนี้ค่ะคือทานเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะเห็นผลได้ง่ายคือโดยที่เราไม่รู้ตัวเองอารมณ์เราจะค่อยๆซอฟลงเรื่อยๆแล้วก็ทานข้าวได้เพื่อใช้ชีวิปตประจําวันได้และการที่เราเป็นไวทองเนี่ย มันจะมาโดยที่เราไม่รู้ตัวจะกินตัวนี้แล้วรู้สึกว่าร่างกายเราจะดีขึ้นแค่ทิ่แรกเราก็เห็นผลแล้วค่ะไม่อยากแนะนํานะคะถ้ามีโอกาสก็อยากให้ลองเอ t ตา X เนี่ยค่ะผลิตภัณฑ์อันนี้ดีที่สุดค่ะคุณพานุพันธ์ช่างกลิ่นมีอาการปวดต้นคอและมีอาการตาลายร่วมด้วยได้ไปเช็คอาการกับหมอหมอบอกว่าเป็นโรคเบาหวานมีค่าน้ําตาลในเลือดสูงจนวันหนึ่งมีเพื่อนมาแนะนําให้ทานเอสตาอ ลองทานได้ไม่กี่สัปดาห์ค่าน้ำตาลในเลือดลดลงจนน่าพอใจอนุพลียระยะครับทำงานลงกึง่งตกช่วงตอนเย็นนะฮะผมจะปวดต้นคอจะปวดต้นคอแล้วก็สายตาช่วงเย็นเนี่ยจะมองตาลายมองไม่รู้เรื่องแล้วผมทํางานเกี่ยวกับเครื่องจักรถ้าตอนเย็นมาปุ๊บเนี่ยผมมองไม่ให้รู้เรื่องทำงานต่อ โอเวอร์ไทม์ทำอะไรนี่ทำไม่ได้ผมก็ไม่ทราบว่าผมเป็นอะไร mm. ก็เลยไปหาหมอพอไ,ไปหาหมอเขาตรวจเลือดเช็คเลือดแล้วเขาบอกว่าผมเป็นเบาหวานค่าน้ำตาลผมอยู่ที่ร้อยหกสิบครับแล้วหมอก็ให้ยามาทานเมื่อก่อนนี้ผมไม่ไม่ไม,ไม,ไม,ไม่ไม่มีอาการเบาหวานอย่างนี้ผมก็ปกติแต่พอช่วงเย็นถ้าเป็นเบาหวานปุ๊บในช่วงเย็นนี่เวลาขับรถขับอะไรเงี้ยมองทางไม่ค่อยรู้เรื่องสายตาเราแย่ลงไปเลยครับ ก็เลยทําให้วิตกกังวลมากว่าเอ๊ะเป็นเบาหวานแล้วไปหาหมอหมอบอกว่าผมต้องกินยาของเขาเนี่ยตลอดไปเพื่อควบคุมน้ําตาลพอมาเจอตัวนี้ทานเป็นอาหารเสริมคิดว่าทีแรกก็ไม่เชื่อครับพอไปตรวจแล้วถึงได้เชื่อว่าลดลงได้จริงทุกวันนี้ของผมชีวิตผมปกติน้ําตาลในเส้นเลือดปกติ ไม่มีน้ําตาในเส้นเลือดที่ว่าสูงกว่าระดับปกติแล้วผมว่าถึงได้เชื่อว่าอ๋อแอตตาตัวนี้ช่วยได้จริงเพราะวันนี้ผมก็ไม่ได้กินยาโรงพยาบาลแต่ไปตรวจแล้วก็ไม่มีประวัติแล้วผมก็ทานม้างไม่ทานบ้างแต่ครั้งแรกๆผมก็ทานเช้าสองเม็ดเย็นสองเม็ดพอควบคุมได้แล้วก็สบายๆกินมั่งไม่กินมั่งแต่ก็ไปตรวจก็ไม่มีแล้วสุขภาพมันก็ดีขึ้น ที่เช็คทีแรกขึ้นไปที่ร้อยหกสิบมาร้อยสี่สิบประมาณเนี่แหละครับแล้วก็พอกินยาตัวนี้มันก็ลดลงมาเหลือร้อยสิบเหลือเก้าสิบจนหมอต้องลดยาจากเม็ดหนึ่งเหลือครึ่งเม็ดแต่ว่ายาตัวนั้นผมไม่ได้ทานผมทานยาตัวนี้แทนทีแรกผมก็ไม่แน่ใจเหมืนอนกันว่าจะใช่ตัวนี้หรือเปล่าก็แนะนําให้เพื่อนกินเพื่อนที่เป็นเขาก็ดีขึ้นระดับน้าตาลเขาก็ลดลงจนปกติ แล้วทำงานก็ไม่มีหงุดหงิดไม่มีอะไรพวกนี้อ,ออยากฝากเพื่อนๆที่เป็นเบาหวานนะฮะถ้ารู้ว่าเป็นเบาหวานลองตัวนี้ดูครับแล้วคุณจะรู้ว่าอ๋อไม่ต้องไปทานอย่างที่หมอบอกตรงนั้นเพราะว่ายาตัวเอ,อ,อาหารเสริมตัวนี้ไม่มีผลกับไตถ้าไปทานตัวนั้นบางคนที่ผมรู้จัก ตอนนี้ใช้ฉีดแล้วซึ่งเห็นแล้วน่ากลัวมากเอผมก็แนะนำเขาว่าทานตัวนี้สิครับช่วยได้ไม่ต้องไปฉีดตอนเช้าต้องเอาเข็มไปฉีดตัวเองเพราะว่าเห็นที่เขาเป็นเบาหวานกันแล้วก็น่ากลัวครับแล้วบางคนที่เป็นแผลเป็นอะไรด้วยยิ่งน่ากลัวแต่ผมยังเป็นไม่ถึงตรงนั้นแต่ว่าในเพื่อนฝูงกันที่เป็นกันเราก็คุยกันก็แนะนําไปหลายคนแล้วก็เพื่อนฝูงก็มีเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างก็เหมือนผม ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อผมคิดว่าต้องทานยาหมอไปตลอด X, รับแอสตาเอ็กซ์ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ผู้ใช้ทุกคนต่างยอมรับว่าดีเยี่ยมสุดยอดเหนือกว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารใดๆปลอดภัยไม่มีผลข้างเคียงสุขภาพแข็งแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดลองทานดูแล้วคุณจะรู้ว่าแอสตาเอ็กซ์นั้นดีจริงๆเรากล้าท้าและกล้าการันตี อย่ามัวรอให้ป่วยเป็นโรคร้ายแล้วมาหาวิธีรักษาอย่ารอเวลาที่จะหันมาดูแลสุขภาพตัวเองความทุกข์ทรมานจากโรคร้ายจะไม่เกิดขึ้นหากคุณได้ลองใช้ a s t a a X a s t ซ X เท่านั้นที่จะช่วยให้สุขภาพร่างกายของคุณแข็งแรงห่างไกลาจากโรคร้ายทุกชนิดสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ในราคาสุดพิเศษเพื่อคุณคุ้มยิ่งกว่าคุ้มอย่ารอช้ารีบโทรมาก่อนจะสายเกินไป a อ t ต x พิชิตพันโรค